เช้าตรู่ของวันนั้น หมอกสีขาวปกคลุมเหนือยอดไม้จนขาวโพลน ไอเย็นกระจายแผ่ไปทุกอณูของพื้นที่ ใบไม้ที่ยืนต้นเริ่มผลัดใบส่งสัญญาณการผลัดเปลี่ยนจากเก่าเป็นใหม่ หน้าหนาวมาเยือนอีกแล้ว หลังจากเม็ดฝนสุดท้ายล้างฟ้าไป ลมหนาวพัดมาอยู่เบาๆ ยิ่งทำให้ผืนป่าที่ชุ่มชื้นยิ่งเต็มไปด้วยความเยือกเย็นตามไปด้วย ในขณะบรรดาสัตว์ป่าใหญ่น้อย ต่างขยับแข้งขยับขาออกหากิน ตามวิถีชีวิตที่เคยเป็นมา เช้าวันนั้นสองนายพราน พรานแต้มและพรานส่ง ต่างแบกปืนเอาไว้บนบ่า พลางสะพายถุงย่ามที่ทำมาจากกระสอบ ใช้บรรจุของจำเป็นในการยังชีพ เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่เขาหลวง ซึ่งเป็นขุนเขาสูงใหญ่ในจังหวัดทางภาคเหนือ กินพื้นที่หลายตารางกิโลเมตร ไกลสุดข้ามอาณาเขตไปยังประเทศเพื่อนบ้าน พวกเขาสนทนากันถึงประเด็นการล่าหมูป่าในครั้งนี้ อันเป็นวิถีชีวิตที่เคยดำรงชีพกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตาทวด หนนี้ข้าว่าจะไปทางห้วยเกล็ด เอ็งว่าดีไหมไอ้ทรง พรานแต้มถามความคิดเห็นของเพื่อน ในขณะพรานส่งพยักหน้าแล้วเอ่ยขึ้น ป่าทางนั้นยังอุดมสมบูรณ์อยู่ข้าเห็นด้วย ทั้งสองเดินทางไปตามเส้นทางด่าน เช้าวันนั้นอากาศยังเย็น ด้วยเพราะเพิ่งจะเริ่มฤดูหนาว ลมหนาวพัดโชยมาบางเบา จนต้องพึ่งบุหรี่ในการให้ความอบอุ่นต่อปอด กลุ่นควันบุหรี่ลอยโขมงแล้วโชยไปปะปนกับสายหมอกที่ลอยปกคลุมอยู่ผืนป่าแห่งนั้น พระอาทิตย์ยามนี้ไม่ต้องถามหา เพราะคงซุกซ่อนนอนหลับอยู่ที่ไหนสักแห่ง สายๆนู่นแหละถึงได้ออกมาทำหน้าที่ เสียงไก่ป่าขันดังออกมาจากโป่งห้วยเบื้องหน้า ในขณะได้ยินเสียงนกยูงขันร้องก้องหุบดอย มาจากม่อนดอยไหนสักแห่งหนึ่ง ทั้งสองนายพรานตัดเดินลัดเลาะขึ้นสันเขาไปทางเหนือ ซึ่งใช้เวลาร่วมชั่วโมงกว่าจะขึ้นไปถึงยอดเขา ก็พอดีเห็นสายหมอกคลี่คลาย พระอาทิตย์แย้มหน้าออกมาจากม่านเมฆ เม็ดเหงื่อเกาะเต็มตัวจากที่เคยหนาวๆในตอนแรก บัดนี้จึงเริ่มร้อนขึ้นมาทุกขณะ แต่กระนั้นทั้งสองก็ยังเดินต่อไป จนกระทั่งมุ่งลงสู่หุบห้วยเบื้องล่าง จึงวักน้ำล้างหน้าล้างตาพักกินข้าวเพื่อเพิ่มพลัง กระทั่งเวลาผ่านไป ทั้งสองจึงออกเดินทางกันอีกครั้ง คราวนี้ย่ำเดินไปตามทางด่านที่มุ่งหน้าสู่ห้วยเกล็ด เป็นลำห้วยสายใหญ่ที่เชื่อว่ามีส่วนที่ทำให้ผืนป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ สายมากแล้วในขณะที่กำลังเดินทางไปยังห้วยเกล็ดอยู่นั้นจู่ๆพรานแต้มที่เดินนำหน้าก็ชะงักเท้าพลางส่งสัญญาณให้เพื่อนที่เดินตามกันมาให้หยุดลง ข้าได้กลิ่นสาบเสือว่ะพรานแต้มเอ่ยในขณะที่พรานส่งมองสำรวจไปโดยรอบด้วยสายตาอันคมกริบ มีเพียงพรานแต้มเท่านั้นที่กระสาของกลิ่นเสือพรานส่งก็เช่นกันยามนั้นลมพัดมาจากทางทิศเหนือ กลิ่นที่บางเบากลับชัดเจนยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมและเป็นที่ชัดเจนจริงๆเมื่อจู่ๆได้ยินเสียงเสือร้องขึ้นซึ่งดังอยู่ข้างหน้านี้เอง พร้อมกับเสียงของเสือก็พลันมีร่างหนึ่งพรวดพราดวิ่งหน้าตั้งมาทางทั้งสองพราน เป็นกวางเขาสั้นที่มีเขางอกออกมาจากหัวข้างละสองกิ่งเท่านั้น บัดนี้มันกำลังหนีตายมาจากมฤตยูร่างใหญ่ผิวหนังลายเหลืองดำ พอกวางตัวนั้นวิ่งมาเห็นทั้งสองนายพรานมันก็เบรกจนตัวโก่งก่อนจะตัดลงข้างทางลงหุบห้วยที่อยู่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว ถอยเร็วพรานแต้มเตือนเพื่อน ทว่ากลับไม่ทันเสียแล้วเมื่อเสือตัวนั้นพุ่งพรวดมาถึงมันชะงักเท้าเช่นเดียวกับกวางเมื่อเห็นมนุษย์ที่ยืนอยู่ทว่าเพียงครู่เดียวเจ้าป่าก็คือเจ้าป่าไฉนเลยจะกลัวมนุษย์ที่หลงเข้ามาในเส้นทางของมัน เสียงเสือร้องคำรามมันแยกเขี้ยวข่มขู่ยืนมองสองนายพรานด้วยประกายตาหมายมาดในขณะที่ทั้งสองพรานก็กระชับปืนอย่างเตรียมพร้อมหากว่ามันโผนกระโจนเข้ามาก็จะยิงทันทีเช่นกันเอายังไงดีวะไอ้สงพรานแต้มขอความคิดเห็นจากเพื่อน ถ้ามันเข้ามาก็ยิงเลยแต่ถ้าไม่มาก็ต่างคนต่างไป แต่ข้าดูท่าแล้วมันคงจะเข้ามาว่ะ ประกอบคำพูดของพรานแต้มเสือตัวนั้นก็ย่างสามขุมเข้ามาอย่างช้าๆดวงตาของมันเป็นประกายดุดันน่ากลัวพลางแยกเขี้ยวกระดิกหนวดหมายข่มขู่สองมนุษย์ตัวกระจ้อยที่อยู่ตรงหน้าให้หวาดกลัวและตกอยู่ภายใต้อำนาจของมัน เสียงปืนนัดหนึ่งดังขึ้นพรานสงยกปืนขึ้นแล้วยิงขึ้นฟ้าหมายข่มขู่ให้มันยั้งความคิดที่จะก้าวเข้ามาหามนุษย์ ในขณะเสือตัวนั้นหยุดย่างเดินมันชะงักชั่งใจคล้ายกำลังลองเชิงดูว่ามนุษย์สองคนที่อยู่ตรงหน้านี้ซึ่งมีเสียงกัมปนาทดุดันรุนแรงอยู่ในมือจะทำอย่างไรต่อไปก็พอดีที่พรานส่งยกปืนขึ้นยิงไปอีกคำลบสองบัดนั้นจึงเป็นเสมือนการเตือนให้มันเร่งตัดสินใจว่าไม่ควรเอาชีวิตมาแลกกับผู้มีอาวุธอานุภาพร้ายแรงมีเสียงราวกับเสียงฟ้าผ่าดีไม่ดีอาจจะถูกถลกหนังหัวไปตากโชว์ที่ในเมืองสัตว์ตัวนั้นจึงถอยกลูดแล้ววิ่งตามกวางหนุ่มไปอย่างทันที เกือบไปแล้วไงล่ะพรานแต้มเอ่ยพลางถอนหายใจข้าก็ว่าจะยิงมันเป็นนัดที่สามหากมันยังไม่หยุดก้าวเข้ามา ข้าก็เหมือนกัน พรานแต้มลดปืนลงแล้วออกตัวเดินต่อ รีบไปเถอะกว่าจะถึงห้วยเกล็ดก็คงเย็นนู่นแหละ พรานสงคล้องสายปืนขึ้นสะพายแล้วเดินตามเพื่อนไปในที่สุด แสงแดดยามสายส่องลอดกิ่งไม้ลงมาผ่านม่านหมอกเห็นเป็นทางยาว ป่าสลัวแห่งนี้จึงมีสีสันของความสว่างแต่งแต้มอยู่เป็นช่วงๆ นกนานาพันธุ์พากันมาจิกกินลูกไม้ส่งเสียงร้องก้องป่า ทั้งสองนายพรานยังคงเดินต่อไปอย่างไม่คิดอิดออดต่อเส้นทางที่อยู่เบื้องหน้า ด้วยเพราะคุ้นเคยและคุ้นชินกับการเดินป่าเดินเขาอยู่แล้วเป็นอย่างดี บางจังหวะที่เดินผ่านเห็นฝูงไก่ป่าออกมาคุ้ยเขี่ยหากิน ครั้นพอเห็นกลุ่มมนุษย์ พวกมันก็พากันแตกตื่นบินหนีกันกระเจิดกระเจิง กว่าจะถึงห้วยเกล็ดก็ปาเข้าไปเกือบ5 โมงเย็นแล้ว ท้องฟ้าเริ่มลดอุณหภูมิความร้อนระอุในตอนกลางวัน เปลี่ยนเป็นความหนาวเย็น ในขณะที่แสงแห่งดวงตะวันก็ค่อยๆเคลื่อนลับเหลี่ยมดอย เมื่อแสงแห่งวันจางล้างลงไป ความมืดก็โอบแขนกอดผืนป่าแห่งนั้นเอาไว้อย่างรวดเร็ว เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง อาณาบริเวณโดยรอบลำห้วยแห่งนั้นจึงเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันทันที ความมืดมาเร็วมาก พอๆกับความเย็นที่โหมทวีขึ้นกว่านาทีก่อนหลายเท่านัก ทั้งสองนายพรานช่วยกันทำห้างดักสัตว์จนเสร็จเรียบร้อย ก่อนจะพากันขึ้นไปนั่งบนนั้น รอคอยการมาถึงของสัตว์ป่าที่พวกเขาต้องการ เป้าหมายของพวกเขาครั้งนี้คือหมูป่า หมายเพื่อนำไปประกอบอาหารและส่งขายตามที่เคยประกอบอาชีพอยู่เป็นประจำ วันนี้เดินทางมาถึงห้วยเกล็ด ถือว่าไกลกว่าที่เคยไปมา นั่นก็เพราะปัจจุบันสัตว์ป่าเริ่มล่อยหลอ ยิ่งหมูป่ายิ่งพากันอพยพเข้าป่าลึก บางตัวที่โผล่หน้าออกมาก็ถูกชาวบ้านสังหารได้โดยง่าย พบว่าที่ห้วยเกล็ดแห่งนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ จึงคิดว่าจะมีสัตว์ตัวที่พวกเขาต้องการหลงเข้ามาในเส้นทางปืนบ้างสักตัวสองตัว เมื่อความมืดพัดผ่านเข้ามา ความเย็นก็ทวีขึ้น ด้วยเพราะมีลมเป็นตัวช่วย กลางป่ากลางเขาเช่นนี้ หากไม่เคยใช้ชีวิตมาก่อน ย่อมอ้างว้างว้าเหว่อยู่มากมาย พอความมืดมาเยือน ความเงียบก็ทวีขึ้นเรื่อยๆ เสียงของสัตว์ป่าที่คิดว่าจะปรากฏ กลับจางล้างห่างหายไปอย่างไม่ควรจะเป็น จากประสบการณ์ของทั้งสองนายพรานย่อมทำให้พวกเขาสัมผัสรู้ว่า บัดนี้ที่ห้วยเกล็ดแห่งนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ สองนายพรานนั่งจ้องมองหน้ากันในความมืด โดยไม่พูดอะไร ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่า ค่อนดึกของคืนนี้อาจจะมีเหยื่อหลงเข้ามาให้ดีใจ กระทั่งเวลาผ่านไปราวเที่ยงคืน พระจันทร์ลอยสูงอยู่เหนือปลายไม้ ส่องแสงกระจ่างนวลงดงาม เมฆสีเทาลอยกระจ่างอยู่ห่างๆ ส่วนมากไปกระจุกกันอยู่ยังเส้นขอบฟ้า ความเงียบที่ย่างเท้ากลายผ่าน บัดนี้ได้เกิดเสียงหนึ่งดังขึ้นคล้ายกับทำลายความเงียบ พรานส่งใช้พานท้ายปืนสะกิดเพื่อนที่นั่งอยู่ใกล้ๆ และเผลอสับประงกหลับไป จนพรานแต้มตื่นตัวแล้วนั่งฟังเสียงของบางสิ่งบางอย่างที่ก้าวเข้ามาในบริเวณนั้น ครั้งแรกมีเพียงเสียงเดียวที่ย่างเดินผ่านใบไม้แห้ง เสียงกรอบแกรบชัดเจน เพราะรายรอบบริเวณนั้นเงียบสนิท กระทั่งมีหลายๆเสียงขยับติดตามกันมา ดูท่าอาจจะมาเป็น10ตัวเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า ทั้งสองรับรู้ได้อย่างทันที แต่จะเป็นอะไรนั้น ในเมื่อยังไม่เห็นตัวก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ กระทั่งเสียงแรกเดินใกล้เข้ามา สองมนุษย์ที่อยู่บนคาคบไม้ พยายามทำตัวให้นิ่งไม่กระดุกกระดิก เฝ้ามองเงาดำๆตะคุ่มเดินผ่านเข้ามาในรัศมีของการมองเห็น โอ้ นั่นร่างสีดำ ดวงตาแดงก่ำ ตามตัวมีลักษณะเป็นขนสีดำยาวปกคลุมทั้งตัว การเดินมาของพวกมันนั้นดูเหมือนกับลิงป่าอย่างไรอย่างนั้น ไอ้ตัวแรกย่างเดินเข้ามาคล้ายกับกำลังเสาะหากลิ่นที่หลงเข้ามาในอาณาเขตหากิน ก่อนที่จะเดินตรงมายังต้นไม้ที่ทั้งสองนายพรานทำห้างดักอยู่ พอตัวแรกมาถึงตัวต่อๆมาซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกันอีกราว 5-6 ตัว ก็ติดตามกันมาเป็นพวน ไอ้ตัวแรกเงยหน้าขึ้นมายังคาคบไม้ราวกับจะรู้ว่ามีมนุษย์อยู่บนนั้น ก่อนจะแยกเขี้ยวขาววาววับส่งเสียงคล้ายกับคนแก่หัวเราะเยาะเย้ย เสียงแหลมเล็กนั้นเยือกเย็นและบาดความรู้สึกเป็นยิ่งนัก พรานส่งเห็นดังนั้นจึงล่วงรู้ได้โดยทันทีว่าอาคันตุกะเบื้องล่างไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไป มันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดหรือภูตผีปีศาจมาหลอกหลอน จึงยกมือขึ้นบริกรรมคาถาก่อนจะขชับปืนเล็งไปยังไอ้ตัวแรกที่เงยหน้าขึ้นมามองอย่างหลอกหลอน เสียงกัมปนาทแรกสะท้านสะเทือนไปทั้งหุบห้วยแห่งนั้น ในขณะที่อสูรกายร่างประหลาดกระโดดหลบ ตัวอื่นๆต่างถอยกลูดไปแทรกหลบอยู่ระหว่างต้นไม้ เห็นบางตัวกระโดดโหยงข้ามลำห้วยกลับไปทางเดิม ไปซะต่างคนต่างอยู่เว้ย พรานสงประกาศ เจ้าตัวประหลาดหวยร้องเสียงดังออกมาอีกครั้ง ก่อนจะกระโจนไปยังต้นไม้อีกต้น แล้วโหนขึ้นมาเหนือยอดไม้ด้วยความรวดเร็ว จนทั้งพรานแต้มและพรานส่งแทบผงะหงายหลัง โดยรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล ทั้งสองนายพรานจึงหันหลังชนกัน เพื่อต่อสู้กับตัวประหลาด ที่มิเพียงมีตัวแรกเท่านั้นที่ปีนขึ้นมา ยังจะมีพรรคพวกของมันอีก 4-5 ตัว ที่พากันเผยตัวออกมาจากความมืด หมายจะขึ้นมาทำร้ายนายพรานทั้งสอง เฮ้ย ทางนั้นมันมานู่นแล้ว พรานสงสบถเสียงดัง แล้วยิงปืนใส่สัตว์ประหลาดอย่างทันที สองนายพรานยิงไอ้ตัวร่างสีดำขนยาวลุงลังอย่างกับลิงตกลงพื้นไปหลายตัว ก่อนจะเห็นว่าไอ้ตัวแรก ซึ่งคิดว่าคงจะเป็นหัวหน้ากระโจนโหนกิ่งไม้มายืนจังก้าอยู่บนต้นไม้อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว พร้อมกับส่งเสียงร้องดังแขวกๆ อย่าเข้ามานะเว้ย ไม่งั้นข้าเด็ดหัวเอ็งแน่ พรานสงขู่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ยอมฟังความ แถมกับแยกเขี้ยวอย่างน่าสยดสยอง ยกมือขึ้นทุบอกดังปึงๆ แล้วกระโจนเข้ามา แต่กลับถูกพรานแต้มสกัดดาวรุ่งด้วยกระสุนปืนเข้ากลางแสกหน้าอย่างเหมาะเหม็ง เสียงดังปัง กระสุนนัดนั้นไม่ยอมพลาด ส่งร่างประหลาดร่วงผอยลงสู่พื้นดินอย่างทันที แล้วพอพยุงตัวลุกขึ้นมาได้มันก็คลานเป็นวิ่งออกจากที่หายเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็ว มันเป็นตัวอะไรวะไอ้สงพรานแต้มหันไปสนทนากับเพื่อนไม่รู้เว้ยที่รู้คือมันจ้องจะมางับหัวเอ็งกับข้าพรานสงเอ่ย คืนนี้คงชวดว่ะป่านนี้สัตว์ป่าคงเผ่นแนบนำหน้าไอ้ตัวประหลาดพวกนั้นไปหมดแล้วมันน่าเจ็บใจนักแทนที่จะได้ยิงหมูป่าดันต้องมายิงไอ้พวกลิงป่าเหล่านี้แทนพรานแต้มบ่น ข้าก็คิดแบบนั้นว่าแต่ก็เพิ่งจะรู้ว่าห้วยเกล็ดมีสัตว์ประหลาดแบบนี้ด้วย ลักษณะของมันเหมือนกับลิงทุกอย่างแต่ข้าว่าไม่ใช่ลิงว่ะอาจจะเป็นค่างผีก็ได้พรานสงสันนิษฐาน ค่างผีทำไมถูกยิงแล้วร้องลั่นเหรอวะถ้าไม่ใช่ค่างผีแล้วมันเป็นตัวอะไรวะไอ้แต้ม ไม่รู้เว้ยข้าจะนอนต่อละเอ็งก็ระวังตัวเอาไว้ด้วยก็แล้วกันอย่าให้พวกมันขึ้นมางับคอได้อีกล่ะ พรานแต้มว่าแล้วขยับนั่งพิงต้นไม้กอดปืนเอาไว้แนบอกแล้วเงียบเสียงไป ในขณะที่พรานสงระบายลมหายใจออกมาตัดสินใจดึงเอาบุหรี่มาจุดสูบเพราะเชื่อว่าเสียงปืนที่พวกตนเพิ่งจะยิงไปเมื่อสักครู่นั้นคงทำให้บรรดาสัตว์ป่าไม่กล้าลงมายังลำห้วยสายนั้นอีกต่อไปแล้วป่านนี้พวกมันคงจะเตลิดวิ่งหนีไปทั่วสารทิศเพราะรู้ว่าที่แห่งนี้มีอันตรายคงไม่โง่ลงมาให้เป่าขมองหรอกควันบุหรี่เดิมทีเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับนายพรานที่นั่งห้างดักสัตว์แม้จะหิวบุหรี่มากแค่ไหนนายพรานก็จะต้องอดเพราะกลิ่นของควันบุหรี่นั้นจะทำให้บรรดาสัตว์ป่าล่วงรู้ได้ว่ามีอันตรายอยู่แถวนั้นจึงไม่นิยมจุดสูบแต่เวลานี้การนั่งห้างคงไม่เป็นผลอีกต่อไปดังนั้นพรานส่งจึงไม่ได้เคร่งครัดต่อธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาตัดสินใจจุดบุหรี่สูบเป็นการฆ่าเวลาที่ค่อยๆผ่านไปค่ำคืนกลางป่าลึกอย่างนี้มีเสียงสัตว์ป่าแว่วมาทุกทิศทางแมลงกลางคืนทั้งหลายก็ดูเหมือนจะส่งเสียงดังกังวานกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเสียงซู่ซ่าของใบไม้ที่ต้องลมเหนือหัวและใบไม้ที่ร่วงลงพื้นดังกรอบแกบ ผ่านช่วงเวลาอันระทึกขวัญไปราว1 ชั่วโมงป่าโป่งแห่งนั้นก็เงียบสนิทไร้สรรพเสียงใดๆนอกจากแว่วได้ยินเสียงน้ำในลำห้วยไหลอยู่บ้างเป็นบางครั้งคราวเท่านั้น ดึกมากขึ้นเสียงกบเขียดและอึ่งอ่างพากันร้องระงมดังขึ้นเรื่อยๆตลอดแนวลำห้วยสลับกับเสียงหวีดหวิวของลิงหลีดเลไลที่กำลังส่งเสียงดังมาจากรอบทิศ อากาศยิ่งเย็นลงเป็นเท่าทับทวีคูณความชื้นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาความหนาวได้เป็นอย่างดีสองนายพรานยังคงนั่งอยู่บนห้างดักสัตว์เพราะเชื่อว่าหากขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วถ้าไม่เช้าก็ไม่ควรลงไปยังพื้นดิน ดีไม่ดีหากลงไปอาจจะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าหรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็เป็นได้ ราวตีสามกว่าๆบรรยากาศที่กดดันและเคร่งเครียดจึงคลี่คลาย ความเงียบบางเบา บรรยากาศที่อึดอัดสลายคลายไป ป่าเริ่มได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องออกมาจากที่ไกลๆอีกครั้ง บางคราวแว่วได้ยินเสียงไก่ขันมาจากสันดอยแห่งใดแห่งหนึ่งทางทิศตะวันออก พรานแต้มขยับตัว อันเป็นสัญญาณว่าตื่นแล้วกระแอมแล้วบอกพรานสงว่าข้าตื่นแล้วเอ็งไปงีบต่อเถอะ พรานสงแค่พยักหน้าในความมืดสลัว แล้วขยับตัวพิงต้นไม้ก็จะเงียบเสียงไปในที่สุด เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ค่ำคืนอันเยือกเย็นและเร้นลับค่อยๆคืบคลานไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด น้ำค้างพร่างพรมดังเปาะแปะเมื่อปะทะกับใบไม้ยามดึก จนกระทั่งสัญญาณแห่งวันใหม่เริ่มต้นขึ้น จากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อเห็นหลิวแสงแห่งวันตรงปลายขอบฟ้า เหยียดขาข้ามหุบเขาผ่านก้อนเมฆออกมา ทว่าเพียงไม่นานกลับถูกบดบังด้วยกระไอหมอกที่ก่อตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทั้งสองนายพรานมิได้ลงไปจากห้างเลยเสียทีเดียว ด้วยรู้ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างกลายผ่านมาในช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างกลางวันและกลางคืน และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อทั้งสองเห็นว่าบนเส้นทางด่านไม่ไกลนัก มีร่างหนึ่งเดินผ่านมาด้วยลักษณะท่าทีที่ไม่ใช่คนเดินป่าทั่วไป แน่แล้วนั่นอาจจะเป็นการจำแลงมาของสัตว์อะไรสักอย่าง ถ้าไม่ใช่ผีสางก็คงเป็นเสือสมิง โอ้ นั่นนายพรานนี่ ชายผู้เดินผ่านมาแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนคนบ้านป่าทั่วไป บนศีรษะเขียนผ้าขาวม้า พอเงยหน้าขึ้นมามองสองนายพรานที่อยู่บนห้างดักสัตว์ก็โบกมือทักทาย เป็นยังไงมายังไงล่ะ ถึงได้ขึ้นไปนั่งห้อยขาต่องแต่งอยู่บนนั้น ประโยคทักทายดูเหมือนว่าจะไม่เข้ากับสถานการณ์เท่าใดนัก ใครกันจะมาทักทายนายพรานที่นั่งห้างดักสัตว์อย่างคนไม่รู้อะไรเลยเช่นเดียวกับชายผู้นี้ นั่นเองจะไปไหนหรือ ถึงได้ออกมาเดินป่าตั้งแต่เช้าตรู่แบบนี้ พรานแต้มตะโกนถามลงไป ข้าจะลงไปในเมือง พอดีว่ามีธุระนิดหน่อย ชายผู้มาใหม่บอก ลงมาคุยกันข้างล่างนี่สิ ข้าจะขอถามทางซะหน่อย ข้าสองคนอยู่บนนี้ไม่อยากลงไปในตอนนี้ พรานสงบอกบ้าง ชายผู้นั้นฉายแววตาไม่พอใจออกมานิดหนึ่ง ก่อนจะแสร้งทำเป็นคลี่ยิ้มกลบเกลื่อน ทำไมล่ะ บนนั้นมันหนาว ลงมาก่อกองไฟข้างล่างไม่ดีหรือ สองนายพรานมองหน้ากันอย่างรู้ความใน ก่อนที่พรานสงจะเอ่ยขึ้น เอ็งจะไปไหนก็ไปเถอะ พวกข้าจะอยู่บนนี้จนกว่าตะวันจะขึ้น คงไม่สะดวกลงไปในตอนนี้หรอก ไม่ลงมาหาข้าเสียหน่อยหรือ ข้าจะถามทาง ชายคนนั้นว่าพลางทำปากขมุบขมิบ พลันนั้นลมหนาวก็พัดพลูเข้ามา ในขณะพรานสงและพรานแต้มทำเป็นไม่สนใจมองไปทางอื่นเสีย โธ่เอ๋ยปอดแหกกันเสียจริงโว้ย อาคันตุกะยามเช้าบ่น แล้วทำท่าทางจะปีนขึ้นต้นไม้ ทว่าพรานสงกลับโบกมือห้าม ไม่ต้องไม่ต้อง ทางใครทางมัน เอ็งจะไปไหนก็ไปเสีย ก็พวกเอ็งไม่ลงมา ข้าก็ว่าจะตามขึ้นไปนั่งคุยด้วย ไม่ดีหรือไง ไม่ดีทางของใครทางของมันอย่าหาว่าข้าเสียมารยาทเลยนะเอ็งจะไปทางไหนก็ไปเถิดอย่ามาล้อเล่นกับพวกข้ามิเช่นนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน พวกเอ็งจะทำอันใดข้าหรือชายผู้นั้นยังคงถามด้วยสีหน้าเรียบเฉยก็จะยิงยังไงล่ะพรานแต้มประทับปืนเล็งลงไปยังชายคนนั้นไปซะ แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นนัดหนึ่ง ไม่พูดพร่ำทำเพลงพรานแต้มก็ลั่นไกอย่างทันทีเสียงปืนที่ดังขึ้นพร้อมกับลูกกระสุนที่พุ่งหวือเข้าหาตัวทำให้ชายคนนั้นต้องกระโดดหลบไปอย่างรวดเร็ว น้อยจะยิงข้าหรือไง เออไปสิเว้ยพรานสงขึ้นเสียงไม่อย่างนั้นข้าก็จะยิงเหมือนกัน ว่าจบก็ลั่นกระสุนส่งลูกปืนไปอีกหลายนัด โธ่เว้ย ชายแปลกหน้าทำท่าหัวเสียแต่ก็ล่าถอยจากไปทว่าก้าวไปเพียงไม่กี่ก้าวร่างนั้นก็กลับกลายเป็นเสือโคร่งหางยาวกำลังวาดหางไปมา ขณะที่พรานส่งและพรานแต้มที่เห็นดังนั้นจึงล่วงรู้ได้อย่างทันทีว่าชายคนนั้นคือเสือสมิงหากว่าพวกเขาหลงกลปีนลงไปยังพื้นเบื้องล่างมีหวังถูกขบหัวสมองเละเป็นแน่ ร่างผู้มาเยือนกลับจากไปแล้วพร้อมกับเงาความสยองขวัญที่พาดผ่านมันคงไม่รู้ตัวว่าได้เผยความจริงให้สองพรานเห็นได้อย่างไม่ตั้งใจกระทั่งผ่านไปเพียงครู่เดียวมันก็กลับมาอีกหนด้วยบทบาทของพระธุดงค์ อ้าวโยมขึ้นไปนั่งทำอะไรบนนั้นล่ะเสียงพระธุดงค์กล่าวขึ้น พระคุณเจ้าวันนี้จะธุดงค์ไปทางไหนหรือแล้วนี่ไม่จำวัดหรือยังไงเสียงพรานสงฆ์เอ่ยถามพระธุดงค์ที่ยืนอยู่เบื้องล่าง หน้านี้หน้าหนาวอาตมาย่อมจาริกไปโปรดสัตว์พลางแสวงหาความสงบร่มเย็นเพื่อปฏิบัติธรรมพระธุดงค์ตอบกลับขึ้นมา สองนายพรานลอบสบตากันรู้บทอย่างดีว่านี่คงเป็นไอ้ตัวเดิมที่รับบทเป็นพระธุดงค์มาหลอกพวกเขาเป็นอีกแน่แท้ ไปเถิดพระคุณเจ้าทางใครทางมันทางพระกับทางพรานย่อมสวนทางกัน ลงมาสนทนากันเบื้องล่างเถอะโยมอาตมาอยากจะสนทนาธรรมด้วย พระคุณเจ้าไปโปรดที่อื่นเถิดบนนี้มันบาปหนาไม่อาจบรรลุพระอรหันต์ได้พรานสงฆ์เถียง แน่ใจหรือโยมที่จะไม่ลงมาพระธุดงค์รูปนั้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงนิ่งเย็นท่านก้าวถอยหลังไปก้าวหนึ่งแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองสองนายพรานแล้วทำปากขมุบขมิบคล้ายกับสวดท่องมนต์คาถา ฉับพลันทันใดนั้นจู่ๆกลับมีลมพัดโหมรุนแรงทวีขึ้นเรื่อยๆจนต้นไม้ไหวเอ็นลู่ไปเป็นทางสองนายพรานยกมือขึ้นป้องหน้าป้องตาก่อนจะไหวตัวเยือกเมื่อจู่ๆต้นไม้ต้นนั้นก็สั่นกราวมันรุนแรงราวกับมีมือยักษ์มาจับเขย่า จนพวกเขาไม่อาจจะทานแรงเหล่านั้นอยู่ได้ จึงเป็นผลให้ตกลงมาใต้ต้นไม้หลังแทบเข็ด โอ้ย ทั้งสองร้องโอดโอย ครั้นพอตั้งหลักได้ ก็เห็นว่ามีเสือโคร่งยืนเด่นจังก้าอยู่แทนที่พระธุดงค์เสียแล้ว เสียงเสือร้องดังโฮก มันร้องข่มขวัญแยกเขี้ยวอย่างสยองขวัญท้าทาย ข้าว่าแล้วมันจะต้องไม่ใช่พระธุดงค์แต่เป็นเสือสมิง พรานแต้มเอ่ย แล้วขยับตัวลุกขึ้นหมายจะตั้งหลัก ระวังตัวด้วย มันกะจะงาบหัวพวกเราแน่ๆ แล้วก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเสือโคร่งขนาดใหญ่ได้กระโจนเข้ากลางวงของทั้งสองนายพราน จนพวกเขาต้องเบี่ยงตัวหลบกันไปคนละทาง เสียงดังโฮก พอพลาดจากครั้งแรก วายร้ายก็พุ่งเข้าหาพรานแต้มที่อยู่ใกล้ที่สุด จนทั้งเสือและคนล้มลงไปกับพื้นพร้อมกัน พรานแต้มอยู่ใต้ท้องของเสือ ในขณะที่มันค่อมร่างของนายพรานเอาไว้ โอ้ย ไอ้สงช่วยข้าด้วย พรานแต้มร้องลั่น พยายามใช้มือปัดป่ายและดันร่างของเสือให้ออกจากตน แต่ด้วยความใหญ่โตและกำลังมหาศาลจึงไม่อาจจะดิ้นหลุดได้โดยง่าย พรานสงหันไปคว้าปืนมาถือ แล้วกะจะยิง แต่ด้วยเพราะทั้งคนทั้งเสือกำลังต่อสู้กันอยู่ จึงไม่อาจจะเป็นเป้านิ่งได้ เขาเกรงว่าหากยิงปืนออกไปมีหวังถูกเพื่อนเข้าไปสักลูก จึงได้ตัดสินใจหันไปคว้าไม้พางเข้าไปฟาดใส่เสืออย่างไม่ยั้งมือ พอถูกฟาดเสือก็ผ่าออกจากพรานแต้มทำให้พรานแต้มเป็นอิสระ เขาไม่มีเวลาสำรวจอาการบาดเจ็บ ก็ดึงเอามีดออกจากถุงย่าม พลางพุ่งเข้าไปปักเสือที่เผลอ ในขณะที่มันกำลังจะหันไปเล่นงานพรานสง เสียงดังโฮก มันหงายหน้าขึ้นร้องลั่นอย่างเจ็บปวดสะบัดมีดในมือของพรานแต้ม จนทั้งคนทั้งมีดกระเด็นไปคนละทาง ส่วนพรานสงก็ได้จังหวะ หวดไม้กระหน่ำใส่มันจนร้องเสียงดัง ก่อนจะแสดงปาฏิหาริย์กลายร่างเป็นมนุษย์สองเท้า หุ่นร่างพอๆกับสองนายพราน กระโดดเข้าชกต่อยกับพรานสงอย่างไม่ยอมพ่ายแพ้ เสียงดังโฮก แม้จะมีร่างเป็นคนแล้วทว่ามันยังไม่ลืมสัญชาติเสือ แม้จะต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่มีกรงเล็บแหลมคม ตะปบทีไรได้บาดแผลอย่างไม่ต้องให้เตือน ดีอยู่หน่อยที่พรานสงพอจะมีวิชาป้องกันตัวอยู่บ้าง จึงสามารถหลบหลีกได้อย่างชำนาญ กระทั่งพรานแต้มได้จังหวะตั้งตัวได้ เขาจึงไปช่วยเพื่อนรุมต่อสู้ จนกลายเป็นว่ามนุษย์ประหลาดเสือสมิงตัวนั้น ถูกทั้งหมัดและเท้าของทั้งสองพรานจนร่างทรุดลงไปกองกับพื้น เสียงดังโฮก บัดนี้มันได้กลายร่างเป็นเสืออีกครั้ง เห็นดังนั้นพรานสงจึงหันไปคว้าปืนที่ตกอยู่ใกล้ๆ บริกรรมคาถาแล้วจ่อยิงเสียก่อนที่มันจะลุกขึ้นมาแผลงฤทธิ์ เสียงปืนกัมปนาทดังสะท้อนไปทั่วทั้งหุบห้วยแห่งนั้น ในขณะที่กระสุนนั้นพุ่งผ่าเข้าเจาะกลางแสกหน้าของเสืออย่างพอเหมาะพอดี มันชะงักค้างตาเหลือก แยกเขี้ยวคล้ายกับข่มขวัญ ก่อนที่ร่างจะชักกระตุกทรุดลงไปกองหมอบกับพื้นสิ้นใจตายอย่างทันที พอเหตุการณ์สงบลงทั้งสองนายพรานก็หอบจนตัวโยนพลางระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกตามเนื้อตัวแน่นอนต้องเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดไหลโสมกายพรานแต้มดูเหมือนจะหนักกว่าเพื่อนเพราะมีแผลที่เสืองับเข้าที่หัวไหล่จนเสื้อขาดหนังหลุดจนเห็นเนื้อและเลือดแดงฉานพรานสงเห็นดังนั้นจึงต้อนให้เพื่อนไปล้างและทำแผลโดยที่ทั้งสองได้ทิ้งซากเสือตัวนั้นเอาไว้เบื้องหลังโดยไม่หันไปสนใจมันอีก